ช่วงนี้นะคะสถานการณ์การระบาดของโรคเกิดใหม่นะคะคือเจ้าไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันกระทบสภาพจิตใจของเราพอสมควรนะคะวันนี้แต่ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นนะคะเพื่อให้เราสามารถรวมพลังแล้วก็ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันโหดร้ายนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ สถานการณ์โรคระบาดนะคะเจ้าไวรัสโคโรนานะคะหรือว่าโควิด -19 นะคะค่อนข้างที่จะซีเรียสขึ้นทุกๆวันนะคะอย่างวันนี้นะคะวันที่ 4 เมษายน 2563 นะคะวันที่แต่ถ่ายทำคลิปนี้นะคะก็คือเป็นวันที่ 2 หลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะก็คือห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 4 นะคะซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบการใช้ชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าสถานการณ์ที่มันเริ่มรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมันกระทบสภาพจิตใจของพวกเราพอสมควรนะคะไหนจะเรื่องของการถูกจำกัดสิทธิในการใช้ชีวิตอย่างที่เราเคยอิสระมาโดยตลอดอย่างตัวแต่เองนะคะตั้งแต่เกิดมาจนอายุ 40 แล้วนะคะก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแล้วก็แน่นอนว่าทุกคนที่ดูคลิปอยู่ก็คงไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันเลยนะคะว่าสภาวะแบบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากเราจะต้องรักษาสภาพร่างกายของตัวเราเองนะคะให้แข็งแรงนะคะให้มีภูมิต้านทานหรือว่าโอกาสในการรับเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมันน้อยที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเราจะต้องดูแลสภาพจิตใจของตัวเราเองรวมถึงคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญในสภาวะแบบนี้ก็คือกำลังใจนะคะขวัญและกำลังใจนะคะทั้งกับตัวเราเองนะคะแล้วก็คนรอบข้างเรานะคะวันนี้นะคะแต่ก็เลยจะมาแชร์วิธีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นเริ่มจากคำแรกนะคะก่อนที่เราจะให้กำลังใจคนอื่นเราจะต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเราเองก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเรายังไม่มีขวัญและกำลังใจนะเราจะไปมีแรงที่ไหนนะคะไปให้กำลังใจคนอื่นนะคะคราวนี้นะคะในภาษาญี่ปุ่นนะคะการให้กำลังใจตัวเองนะหรือว่าการที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันจะสู้ฉันจะพยายามเนี่ยแต่จะสอนเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุดละกันเนาะก็คือจะใช้ประโยคนี้ค่ะ กัมบาริมัสกัมบาริมัสนะคะให้สังเกตนะเวลาที่แต่พูดแต่จะกำหมัดขึ้นมาด้วยเนาะก็คือเพื่อเป็นนัยยะหนึ่งในการที่แบบ คือการที่เราจะสร้างขวัญกำลังใจเราต้องฮึกเหิมด้วยหนึ่งเนาะกับสองคือเผอิญว่าภาษาญี่ปุ่นมันเสียงแรกเนี่ยมันจะคล้ายคำว่ากำเสียงมันคือกำเลยเนาะมันก็จะช่วยให้เราสามารถจำคำศัพท์นี้ได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือกำหมัดขึ้นมานะคะแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นพูดให้กำลังใจตัวเองหรือบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะสู้ฉันจะพยายามเนี่ยเขาใช้คำว่ากัมบาริมัสกัมบาริมัสนะคะมันจะมีทั้งหมด4เสียงด้วยกันนะคะก็คือกัมบาริมัสนะคะกัมบาริมัสนะคะช่วงแรกมันอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆท่องไปสักพักหนึ่งนะไอ้สี่เสียงเนี่ยมันก็จะง่ายเองนะคะเอาใหม่นะคะลองออกเสียงตามไปนะคะ กัมบาริมัสกัมบาริมัสนะคะ สังเกตดีๆเนาะแต่จะกำมาก่อนแล้วก็3พยางค์ก็ค่อยตามมานะ ก็จะเป็นกัมบาริมัสกัมบาริมัสมันก็จะออกเสียงง่ายนิดหนึ่งนะคะ ส่วนประโยคที่2นะคะ ประโยคที่เราจะให้กำลังใจคนอื่น คือบอกให้คนอื่นสู้ๆหรือว่าพยายามนะคะ จะใช้คำว่ากัมบัตเตกุดาไซกัมบัตเตกุดาไซเสียงมันจะดูยากๆนิดนึงนะคะ มันจะมีทั้งหมด 6 เสียงด้วยกันนะคะ ก็คือกัมบัตเตกุดาไซ กัมบัตเตกุดาไซกัมบัตเตกุดาไซนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาที่เราจะออกเสียงแบ่งเป็นประมาณ 3 เฮือกละกันเนาะ ก็คือกัมก่อนเนาะ แล้วก็บัตเต แล้วก็กุดาไซนะคะ ก็จะกลายเป็นกัมบัตเตกุดาไซกัมบัตเตกุดาไซนะคะ ก็จะมีความหมายว่าสู้ๆนะ พยายามเข้านะนะคะ เราใช้ได้ทุกฉากทุกเหตุการณ์ที่เราต้องการจะให้กำลังใจคนที่เรากำลังพูดด้วยเลยนะคะ ประโยคสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือนอกจากเราให้กำลังใจตัวเองไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ประโยคที่2คือให้กำลังใจผู้อื่น คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยพวกเราคือทั้งฉันแล้วก็เธอเนี่ยจะต้องมาพยายามร่วมกันนะคะ เราจะพูดว่าอะไรนะคะ ในกรณีแบบนี้นะเราจะพูดว่า กัมบาริมาโช กัมบาริมาโชเห็นไหมยังมีกัมอยู่เนาะเพราะว่ารากศัพท์มันมาจากรากศัพท์เดียวกันนะคะกัมบาริมาโชกัมบาริมาโชนะคะประโยคนี้จะมีทั้งหมด 5 พยางค์ด้วยกันนะคะ ก็คือกัมบาริมาโช กัมบาริมาโชนะคะ ช่วงแรกถ้าเรายังออกเสียงไม่ถนัดนะคะ ให้พูดช้าๆนะคะ ก็จะเป็นกัมบาริมาโชกัมบาริมาโชนะคะ แล้วพอเราเริ่มคุ้นลิ้นแล้วเนาะเราก็พูดเร็วขึ้นก็จะเป็นกัมบาริมาโชกัมบาริมาโชนะคะ มันก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้น สุดท้ายนะคะ 3 ประโยคที่สอนไปวันนี้มันเป็น 3 ประโยคที่ค่อนข้างออกเสียงยากนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าดูคลิปแต่ครั้งเดียวแล้วจะจำได้เลยเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วภาษาคือการเลียนแบบแล้วก็การพูดมันออกมานะคะ ถ้าเราฟังครั้งหนึ่งแล้วเรายังพูดตามไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องฟังซ้ำเยอะๆ แล้วก็หัดออกเสียงซ้ำๆบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราจำได้นะคะ สุดท้ายนะคะแต่จะสอนอีกคำหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคำที่ง่ายที่สุดในการให้กำลังใจทั้งกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ เนื่องจากคำนี้มันเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือมาจากคำว่า fight fight นะคะ ที่แปลว่าสู้รบนะคะ ต่อสู้นั่นเองนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็ยืมคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้มาใช้ในเชิงของการให้กำลังใจได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสียงมันจะเพี้ยนไปนะคะ แทนที่จะเป็น fight fight ภาษาอังกฤษนะคะ แบบนั้นไม่ได้นะ ภาษาญี่ปุ่นต้องมีโต๊ะให้มันห้อยท้ายด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นไฟโตะไฟโตะนะคะสองพยางค์ด้วยกันเนาะก็คือไฟโตะไฟโตะนั่นเองนะคะ ก็คำนี้เป็นคำที่ใช้แบบเพื่อปลุกกำลังได้นะคะ แล้วก็เป็นคำที่ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเกิดใครจำ3ประโยคเมื่อกี้ที่ไต่แชร์ไม่ได้ ให้ใช้คำว่าไฟโตะไฟโตะแล้วก็กำหมัดแบบที่ไต่บอกเนี่ยนะคะ เราก็สามารถสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเราเองนะคะ คือให้กำลังใจตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองได้ว่าไฟโตะไฟโตะฉันจะสู้ฉันจะสู้นะคะ หรือ เราบอกคนอื่นนะคะ หันหน้าไปทางคนที่เราต้องการจะบอกแล้วก็บอกไฟโตะไฟโตะแค่นี้ก็คือการที่เราให้กำลังใจเขาบอกให้เขาสู้ๆนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่มีใครคาดการณ์ได้นะคะว่าสถานการณ์ของเจ้าไวรัสโคโรนาเนี่ยมันจะลุกลามร้ายแรงไปมากกว่านี้ หรือว่าทุเลาเบาบางลงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราจะต้องพยายามด้วยตัวเราเองนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันในสถานการณ์แบบนี้ก็คือ เราจะต้องมีจิตสำนึกที่จะรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ เขาประกาศบอกมาว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ เราก็อย่าไปอุตริที่จะไปทำในสิ่งที่เขาห้ามนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง แล้วก็มีจิตสำนึกในการที่จะรับผิดชอบต่อสังคมนี้ด้วยนะคะ แต่เชื่อนะคะว่าถ้าทุกคนรับผิดชอบในส่วนเล็กๆนะคะ คือส่วนที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบเนี่ยได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆมันน่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าตัวเองก็ได้รับผลกระทบพอสมควรกับเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ถ้าเราเข้มแข็งพอนะคะ สภาพร่างกายเข้มแข็งแล้วก็จิตใจเข้มแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจคนรอบข้างด้วยค่ะ ไฟโตะกัมบาริมาโชแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย